สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift2Kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นทาคาระโทมี่นะครับ หรือว่าโทมิก้านี่นะครับเป็นเบอร์ 84 นะครับ เป็น Lexus RCF Performance Package นะครับ เป็นคันสีเทาคันนี้เลยนะครับ นี่แล้วเรามาดู detail ที่กล่องกันก่อนนะครับ ที่กล่องก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ด้านหลังนี่ เดี๋ยวเรามาดู detail ของรถคันนี้กันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ นี่นะครับ นี่คันนี้ เจ้า Lexus RCF Performance Package นะครับเป็นคันสี เทาด้านๆนะครับ สวยงามมากๆครับผม นี่ทำเป็นแบบว่าสีด้านๆเลยเดี๋ยวเรามาดู detail ด้านล่างกันก่อนนะครับ ด้านล่างคันนี้จะเป็น วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ที่ด้านล่างคันนี้มี detail ของช่วงล่างมาด้วยเยอะเลยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมี detail บอกว่าเป็น Tomica นะครับ โทมี่ number 84 นะครับ สเกล 1:64 2020 นะครับ Lexus RCF Made in เวียดนามนะครับ นี่ detail เยอะเลยนะครับ ที่ใต้ท้องรถ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าคันนี้จะเป็น ตัวกระจังด้านอันนี้จะเป็นกระจังที่ใหญ่มากเลยนะฮะเป็นกระจังใหญ่เลยเป็น มีลายเป็นแบบลายรังผึ้งนะครับที่กระจังก็จะมีโลโก้ของ Lexus คันนี้นะครับ นี่ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าพลาสติกนะครับ นี่ทำให้ดูแบบสวยงามนะครับ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ที่ฝากระโปรงก็จะเป็นทำเป็นแบบว่ามีช่อง ระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับ นี่ในตัวช่องมีทำเป็นแบบ ตะข่ายตะข่ายด้วยนะครับแหม detail ดีครับ แต่สีคันนี้ถือว่าสวยจริงๆนะครับสวยมากๆเลยเป็นแบบเทาด้านเลยนะครับ ที่ด้านบนจะเป็น สีดำด้านเป็นแต่ว่าเป็นดำที่มีแบบความเป็นแบบ มีมุกๆด้วยนะครับฝากระโปรงและหลังคานะครับ ฝากระโปรงและหลังคาจะเป็นแบบ ดำด้าน ตัดกับเทาด้านนะครับ ด้านข้างนะครับ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้าย แต้มไฟมาให้ด้วยนะครับสวยงามครับดูมีดีเทลมากๆนะครับ ตรงนี้จะมีโลโก้ของ Lexus นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่าฝั่งนี้จะเขียนว่า Lexus แล้วก็ฝั่งนี้จะมีโลโก้ RCF นะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ที่กันชนด้านล่างก็จะมี ครีบ ระบายอากาศจากใต้ท้องมาให้ด้วยนะครับ สวยงามมากครับ คันนี้จะเป็นกระจกใสนะครับกระจกใสรอบด้านเลย แล้วก็นี่จะเห็น detail ด้านในนะครับ มีพวงมาลัยมีคอนโซลมีเบาะ คันนี้น้ำหนักไม่มากนะครับ น้ำหนักไม่เยอะมาก แต่ภาพรวมก็ดูดีนะครับ มาดูที่ล้อกันครับ ล้อนี่จะเป็นล้อมาตรฐานของโทมิก้านะครับแล้วก็มีทำเป็น ขอบสีเงินมาให้ครับ ล้อลื่นไหลนะครับ แล้วก็มีความให้ตัวได้ นี่ ลื่นไหล ถ้าเพื่อนๆบางคนเอาไปแต่งแบบว่าเอาไปโหลดหน่อยอย่างนี้สวยเลยนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Lexus RCF คันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift2kids นะครับหรือว่า IG Gift2kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ Line @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิวจะได้ไม่พลาดกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Gift2kids ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ